ครับผมชื่อนายศิริเชษฐ์เตชะธรรมนุกูลครับชื่อเล่นโด่งครับผม อยู่คณะนิเทศศาสตร์สาขา Broadcasting and Streaming Media Production ครับผม ในงาน Open House เป็น Head ฝ่าย Public Relation and Digital Marketing ครับหรือฝ่าย PR ครับประชาสัมพันธ์ ถ้าถามว่าทำไมถึงได้มาทำหน้าที่นี้ครับก็ต้อง ย้อนไปเมื่อตอนปีหนึ่งครับผมก็ช่วงปีหนึ่งครับจะมีการรับสมัครกลุ่มกิจกรรมครับก็จะมีกลุ่มกิจกรรม BUCA Talent ครับผมซึ่งผมก็ได้เข้าร่วมกลุ่มกิจกรรม BUCA Talent ครับแล้วก็อยู่ในฝ่ายของ PR หรือฝ่าย Public Relation ครับผมก็ได้ทำมาตลอดตั้งแต่ตอนปีหนึ่งครับจนปี3ครับเขาให้มาทำของมหาลัยก็คือของเพจคณะครับก็เลยได้รับหน้าที่นี้ครับผม ถ้าถามว่าคาดหวังอะไรกับงาน Open House ครั้งนี้คาดหวังว่าน้องๆทุกคนนะจะสนุกกับงาน Open House ที่พวกผมตั้งใจจัดกันมาตลอด 3 เดือนครับผม ความยากง่ายของฝ่ายนี้ต้องบอกว่าฝ่าย PR ของเราก็คือต้อง Active แทบจะ 24 ชั่วโมงเลยครับเพราะว่าเราต้องคอยรับบีทั้ง Organize ทั้งสปอนเซอร์แล้วก็ทั้งอาจารย์ครับผมว่าเขาต้องการ โพสต์แบบไหนหรือว่าต้องการ ad แบบไหนในการโปรโมทงานครับผม ก็ถ้าเป็นของผมก็คือก่อนเริ่มงานแล้วกันอย่างของวันที่8ครับก็จะมาเซตงานมาคอยตรวจดูคอนเทนต์ว่ามีคอนเทนต์อะไรยังขาดเหลือหรือว่าต้องแก้อีกไหมนะครับวันที่9ก็จะคอยที่ห้องคณะเป็นส่วนใหญ่ครับก็คือคอยดูมอนิเตอร์เพจก็จะคอยดูคอนเทนต์คอยดูโพสต์คอยดูแคปชั่นแล้วก็คอยดู live stream ครับผมว่าทุกอย่างนั้น run ไป ได้เรียบร้อยดีครับมีปัญหาอะไรถ้าเป็นวันที่ 10 ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับวันแรกเลยครับก็คือคอยดูมอนิเตอร์อาจจะต้องไปคอยคุยกับทางสปอนเซอร์แล้วก็คุยกับทางอาจารย์ครับว่าจะมี ad อะไรเพิ่มเติมไหมมีลงไปดูรุ่นน้องในโครงการแป๊บหนึ่งครับผมว่ามีการ live stream หรือว่าคอนเทนต์เป็นยังไงบ้างครับผมแล้วก็วันที่ 10 ก็จะมาลงคุม live stream อยู่ด้านล่าง on ground อยู่เวทีกลางครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีไหมเพราะว่าวันที่ 10 เป็นวันที่ศิลปินเยอะนิดนึงครับผม ส่วนวันสุดท้ายครับก็จะ เป็นการลงไปพูดคุยกับน้องๆครับแล้วก็ ทำหน้าที่ในการดู ad ดูโพสต์ต่างๆเหมือนเดิมครับส่วนใหญ่หน้าที่ของ Head ก็จะคอยดูความเรียบร้อยของเพจคณะเป็นส่วนใหญ่ครับผม ต้องบอกเลยว่าปีนี้เรา co กับทาง GM Grammy ครับบอกเลยว่าทั้งศิลปินแกรมมี่ทั้งน้องมัธยมปลายที่กำลังออดิชั่นเพื่อจะเป็นศิลปินกับ Grammy Academy ก็จะมาร่วมออดิชั่น Final Stage กับทางลานวงกลมคณะนิเทศศาสตร์ของเราเหมือนกันครับผมแล้วก็จะมีวงดนตรีจากค่ายพร้อมบวก แล้วก็ค่ายโฟโนล็อกมาเสริมทัพความสุขของเราด้วยครับแล้วก็วงดนตรีจากทางคณะนิเทศศาสตร์อีกมากมายครับผมบอกเลยว่าไฮไลท์แน่นทุกวันเลยครับ ผมว่าเยอะกว่าปีก่อนๆครับ เนื่องจากว่าทางคณะนิเทศศาสตร์ของเราก็ PR กันอย่างขันแข็งมากเพื่อต้อนรับน้องๆ ว่าน่าจะเยอะกว่าปีก่อนๆครับผม จัดกัน 3 วันครับผมปกติแล้ว แต่ว่าช่วงของการคิดงานการพูดงานต่างๆ กับอาจารย์จะมีก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 3 เดือนครับที่คิดงานจนถึงจัดงานเลยครับ ถ้ารวม Open House ด้วยก็เกือบ 4 เดือนเลยครับที่ทำงาน Open House กัน อันนี้อาจจะต้องดู scope งานตอนนั้นก่อนครับว่าน้องๆสามารถ โฮงานกันไหวไหม ถ้าโฮงานกันไหวก็อาจจะคอยซับน้องๆอยู่ครับผมแต่ว่าถ้าน้องๆโฮงานกันไม่ไหวก็อาจจะลงมาคอยช่วยน้องในบางเรื่องครับผม ถ้าเป็นคอนเซปต์ของคณะปีนี้เล่นเรื่องของปรากฏการณ์ครับ โดยการใช้ชื่อธีมว่า ThePhenomenonofBUCA Talent ครับ ก็คือการสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ครับผมที่คณะนิเทศศาสตร์ครับผม โดยใช้tagline ของเราว่าช่วงเวลาพิเศษที่นิเทศ BU ครับผม ก็คือให้น้องๆทุกคนนะฮะมาร่วมสร้างบรรยากาศช่วงสร้างช่วงเวลาพิเศษที่น่าจดจำกับนิเทศ BU ของเราครับผม ก็อยากจะฝากถึงน้องๆเด็ก 68 69 หรือว่า 70 อยากจะให้น้องๆนะครับศึกษาว่าตัวเองชอบอะไรดูหาแนวทางที่ชอบครับแล้วก็มุ่งตรงไปสู่คณะที่ใช่ครับผม ก็อยากจะบอกว่าน้องๆไม่ต้องเสียใจครับผมเนื่องจากว่า Open House ของเราเนี่ยมีทุกปีอยู่แล้วครับผมพลาดปีนี้ก็มาปีหน้าได้ครับผมพลาดปีหน้าก็มามีต่อไปได้ครับผมบอกเลยว่าน้องๆไม่ต้องเสียใจเลยครับสามารถมาได้ทุกปีอยู่แล้วครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเบื้องหลังงาน Open House BU 23 ครับว่าอาจจะมีงานแบบนี้หรืองานแบบนี้นะจะเป็นงานแบบไหนครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับผมไปเลยครับ
สวัสดีครับ Spy SPD นะครับ เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ TikToker นะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48
BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นายค่ะ
สวัสดีค่ะป้าขวัญค่ะ
ช่วงเวลาพิเศษก็คือการได้ทำคลิปกับเพื่อนๆครับ
รู้สึกว่าเป็นการที่ได้เจอแฟนคลับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าการที่เราได้อยู่ใน
อ่าอืม
BNK เนี่ยเนาะ
อืม
จะทำให้เราแบบได้เจอกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มาอยู่ในเนี้ย
ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาแสดงความรักกับเราแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ อืมใช่ค่ะ
ใช่